สวัสดีครับ เรามาดูว่า Scomadi ได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่คืออะไรนะฮะ ตัวนี้เราวันนี้เรามาพบกับ ตัว ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ Sport ฮะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ Scomadi นะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีสีที่แตกต่างก็คือจะเป็นสีดำแล้วก็สีโครเมียมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าของตัว ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Sport Chromium Black นะครับ มีอะไรให้มาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ นอกจากสีนะครับ ชิ้นแรกนะครับ ที่แตกต่างนะฮะ จะมีตัวโชแกตนะครับ คือตัวนี้นะฮะ เป็นโชแกตนะฮะ เป็นโชแกตนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่แล้วก็หนึบขึ้นครับ นี่ครับ ชิ้นที่สองจะเป็นชุดเบรกของ Nissin นะครับ คือตัวนี้ครับ นะฮะ ส่วนโชแกตนะฮะ เราข้างหน้าเรามาเป็นคู่ นะฮะ มาเป็นคู่ ครับ แล้วจะมีตัวไฟ แอล อี ดี แอล อี ดี นะฮะ เป็น Daylight ครับ Disc Brake ยังคงความเป็น Scomadi นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะมีสองข้างนะครับ หน้าและหลังนะครับ ส่วนเรือนไมล์ที่เปลี่ยนไปจะเป็นเรือนไมล์ manual ฮะ เป็นเรือนไมล์ manual นะฮะ ผสมผสานระหว่างความเป็น Modern Classic ครับ ส่วนปุ่มอื่นๆก็จะใกล้เคียงตัวเก่าๆนะครับ กระจกทิ้งมาแนวเดิมนะฮะ ยนต์โฉมใกล้ๆครับ ช่องเก็บของ ยังเหมือนเดิมครับ ที่เสียบแบตเตอรี่ ยังเหมือนเดิมครับ กุญแจครับ ให้ดูแบบใกล้ๆครับ เราว่า ในส่วนอีกตัวที่ให้เพิ่มมานะครับ ก็คือตัวท่อสูตรนะฮะ เป็นท่อสูตรที่มาจากโรงงานนะครับ คือตัวนี้ฮะ สวยมากครับ ส่วนไฟหน้าไฟท้ายครับจะเป็น แอล อี ดี ครับ รวมทั้งไฟเลี้ยวครับ โชว์แก๊สบริเวณด้านหลังนะฮะ เพิ่มความหนึบนะฮะ แล้วก็ชุดดิสเบรกด้านหลังนะฮะ ส่วนราคานะครับ ส่วนราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน คือราคาสดนะฮะของ Scomadi ที่เปิดตัวคือราคานี้นะฮะ โปรโมชั่นใหม่ของ Scomadi ตอนนี้นะฮะเท่าที่ศึกษามานะครับ จะมีโปรโมชั่นเราสามารถจะดาวน์ที่ศูนย์บาทนะฮะผ่อนสูงสุดได้ถึง สี่สิบแปด เดือนฮะนี่คือตัวของ Scomadi นะฮะหนึบแรงสวยงามครับ นี่คือ Scomadi นะฮะฝาก Scomadi ไว้ในอ้อมกอดของคุณอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับ บ๊ายบาย.